เพิ่นมาจากอำเภอเขาวงมาจากอำเภอนาคูมาจากอำเภอกุฉินารายณ์นะคะมาซอยงานกำนันสมชายในมื้อนี้ กำนันสมชายเพิ่นบอกว่าเอื้อยไปซอยงานผมแน่ผมรับรับงานเอื้อยหักไว้บ้านตำแม่ บัดนี้หมอลำลำจวนก็เลยว่าเอื้อยก็รับงานไปบ้านเชียงใหม่เอาสิแบ่งกัน เฮาไปซอยพี่น้องบ้านตำแม่ซะก่อนตำบลสะอาดเฮาซะก่อนแต่สองทุ่มเอื้อยสิกลับขึ้นไปไปลำตำบลเชียงใหม่โตต้องกลับไปซอยเอื้อยเด้อ นี่ก็ซอยกันเนาะแม่เนาะ จ้า
มื้อนี้ลำสองบ้านครับ
เป็นบุญเป็นวาสนาหมอลำเล่นจวนอยู่ไสมันสิว่าหมอลำเล่นจวนอยู่บ้านหนองอึงเด้อแม่เด้อ
แล่นจากนี้แล่นสลับกันไปลำ
อยู่บ้านหนองอึงตำบลเชียงใหม่อำเภอโพนไทยจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่แหละค่ะ
ผู้นี้ลำลงกันแล่นไปลำบ้านนั่น ผมก็ลำถา
ช่วงโควิดก็มาขายผลไม้อยู่แถวบ้านเฮาเนี่ยแหละแม่
แล่นสลับกันไปกันมาครับ ลำคืนเดียวสองบ้านเลยครับ
ขอบคุณหลายๆอายขอบคุณค่ะ แล้วมาบ้านนี้แม่เอ้ยแม่ พอใจจบเสียงห้องของตาพรพินพา พวกบัณฑิตนักปราชญ์แฟนหมอลำทุกทุกท่านวิจารณ์ บอกเงาละงม คำแรงมาวิทยุออกอากาศอยู่ต้มต้มหมอลำมวนชวนใจ พวกแฟนเก่า ว่าลังจวนไปใส่คือเงียบหาย ไปนานแล้ว แถวสุรินทร์ทางกัมพูรีลำที่เคยผ่านสาวนางจากไปนานเสียงอากาศกะมีจอย คอยฟังแล้วกะบ่ มี สามปีก่อนกาลสินธุ์เด้อที่นี่ทางท่าผาและโกสุม ชาป่าไฮสวนมอนชีวิตสาวหมอลำเคยเที่ยวจร มาลำลอง แล้วผู้จังหนึ่งกะว่าวิทยุกระจายเสียง คือบ่เห็นมาเขาอัดเสียงน้อนำหมู่ผู้จังหนึ่งกะว่า สาวหมอลำน้องมีคู่ขั้นว่าลูกกะใด ขั้นว่าแฟนกะใดโอ้ยพ่อเก่า สะแบง แล้วผู้จังหนึ่งกะว่าภาคอีสานแหงเลี้ยงสาวนางเลิกลำไป หอบเอาของนี้ลงไทยตั้งแต่พ่อ เด้อสอง เก่า แล้วผู้จังหนึ่งกะว่า สาวหมอลำหนีไปข่าวลำในบางพวกฝรั่ง พ่อได้ฟังคำสั่งนี่โกกับเด้อตาวบ้าน เลยควงคู่คู่สมัย สามปีก่อนนี้ไปลำยุคไฟ ไต่ติดตำรวจไทยปืน ลืมจังหวัดโล เขตที่เดิมเฮ้ยนอเมือง บ้าน สาวนั่งจากไปนานจากอีสานลายข้างไปหากินเด้อทางใหม่แต่มาคิดถึงใจ เสียงคำพาเพิ่นกล่าวเว้าจ้องหัวเขาอีกเทือสอง หันมาทางนักร้องไปหาลองเป็นแลนเดือน บาดว่ากลับคืนเฮือนเบิ่งขี้แมวเต็มดง บัดยามไปคือหัว บาดกลับขึ้นมาบ้านคืออีกามันนากรรม ชีวิตของหมอลำคือตาเผา เมีย บ่เห็นเฮือนนอนและบ้านโอ้ โอ้ยแฟน สีสอน แม่นบ่มี โอ้ยเด้อ ละยาย โอ้ย สอนมวนมวนเด้อคุณพ่อ หมอแคน สมมติน้ำอยู่ในเรื่องฉันมีสื่อสาวแท่งตา พี่น้องเอ๋ยเกิดเป็นมีเป็นเว้นไปขอเงินอีแม่ไปตลาดนัดสันเด ว่าจะไปซื้อเครื่องสำอางมาใส่ในจักหน่อยสันเดจากเล่าสิให้หรือบอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะบ่ได้มีงานทำเรียนจบมากกับสูงอยู่ดอกแม่ไปปริญญาก็ได้แล้วแต่ว่าหังว่าท่านได้เฮ็ดงานอยู่เป็นจังไดก็สร้างมื้อนี้สิไปขอเงินแม่ไปตลาดนัดเบิ่งก่อนนะ เอาอาจารย์ขอ ลงมา